สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 213 นะครับคลิปนี้นะครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ EP ที่ 213 นะครับคลิปนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะพระเนื้อผงนะครับ แล้วก็พระหล่อเก่า รายการแรกเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์นี้เนื้อแก่เงินนะครับ หล่อโบราณเก่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นรูปหล่อพระอุปคุตโบราณถือดอกบัวนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ มีห่วงด้านบนนะครับ หล่อติดมานะครับกับองค์พระนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณเก่า เนื้อแก่เงินทั้งองค์นะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ยุค 2,400 กว่าๆนะครับ รูปหล่อโบราณครับ ถือดอกบัวนะครับ พิมพ์พระอุปคุตเนื้อแก่เงินทั้งองค์นะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระหล่อโบราณเก่าสายเหนียวนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ พิมพ์โบราณนะครับ นั่งสมาธินะครับ บัวสองชั้น ถือดอกบัวนะครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ หลังยันนะ3ตัวนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิม สภาพยังสวยนะครับ เป็นกิ่งเก่าเนื้อทองเหลืองครับ สวยมากนะครับ ต่อโคศาลานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีชื่ออยู่ใต้ล่างนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ประมาณปี 2510 กว่าๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พิมพ์เข่าตรงครับ พระเนื้อดินกุเก่ายอดนิยมครับ จังหวัดพิษณุโลก มีตอกตัดเก่านะครับ พิมพ์แข้งตรงครับ กุวัดนางพญานะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เนื้อสวยเก่าเดิมๆนะครับ องค์ที่1นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2นะครับ พระนางพญาพิษณุโลกองค์ที่2องค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ รอยตอกตัดเก่าโบราณนะครับ พระเนื้อดินก็เก่ามากๆครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ อกนูนใหญ่ มีหน้ามีตาสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระนางพญาพิษณุโลก องค์ที่2ของรายการนะครับ วันหยุดวันเสาร์นี้นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ มีหน้ามีตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับ พระนางพญาองค์ที่2 สวยงามนะครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ เก่าโบราณนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท พระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลังรูปเหมือนครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อออกไปทางผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามพิมพ์สมเด็จแหวกม่านครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนน2485ครับเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญกงจักร ยอดนิยมนะครับหลวงพ่อเขียน หลังพระพุทธชินราชนะครับรุ่นนี้สร้างประมาณปี 2485 ครับ เหรียญกงจักรเนื้อทองแดงยอดนิยมนะครับหลวงพ่อเขียนจังหวัดพิจิตรครับ สวยงามเดิมๆนะครับและประสบการณ์สูงนะครับรุ่นนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นงบน้ำอ้อยนะครับกำแพงเพชรนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและเนื้อจัดสุดๆครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับตามตำรานะครับ พระเนื้อดินงบน้ำอ้อยสองหน้าครับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พิมพ์งบน้ำอ้อย เนื้อดินละเอียดหนึกนุ่มนะครับตามตำรานะครับ องค์พระก็สวยเดิมนะครับ พระงบน้ำอ้อยกำแพงเพชรครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อดินนะครับกู่วัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรครับ ไม่ค่อยเจอนะครับหายากนะครับพระเนื้อดินวัดห้วยเขน ทั้งองค์นะครับจะมีคราบกู่เก่าเดิมๆนะครับ พิมพ์นิยมวัดห้วยเขนครับจังหวัดพิจิตร เป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เนื้อดำนะครับพิมพ์เล็กครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรครับ มีคราบกู่เก่านะครับตามซอกนะครับ รูปหล่อโบราณ พิมพ์แปลกมากนะครับ หลวงพ่อเงินองค์ที่สอง ต่อกันด้วยพระสายเหนียวเมืองพิจิตรนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับพระพิจิตรเม็ดน้อยหนาครับ เนื้อดำนะครับเนื้อเทาดำยอดนิยมนะครับ พระพิจิตรเม็ดน้อยหนาสภาพยังสวยครับ นานมาทีนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับพระพิจิตรเม็ดน้อยหนาครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเนื้อเงินลงถมครับห่วงเดิมคู่ตัวนะครับเจ้าของบี้ไว้นะครับ เหรียญ เงินลงถมสภาพสวยๆครับหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มีคราบเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ รุ่นนี้สร้างปี 09 นะครับห่วงเชื่อมนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงิน เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับปี 09 สภาพยังสวยครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิลันวัดระฆังนะครับพิมพ์ซุ้มประตูนะครับพิมพ์ยืนซุ้มประตูครับเป็นเนื้อใบลานนะครับไขขึ้นเต็มนะครับ พระ กุเก่านะครับ พระปิลันนะครับวัดระฆังครับ ต่อไปก็มาชมนะครับพระเนื้อตะกั่วนะครับ พิมพ์เสียนพิมพ์พระพุทธนะครับเสียนแหลมนะครับสองหน้านะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่าหล่อหนาสวยนะครับ สุดยอดเกจิเก่าเมืองสุพรรณนะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับสองหน้าครับเสียนแหลม สภาพเก่าๆสวยๆคมๆนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับสุดยอดเกจิเก่าเมืองสุพรรณบุรีนะครับ สุดยอดหายากนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เกจิสายเหนียวยอดนิยมนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับหล่อได้หนาสวยคมชัดครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อเก่าๆเดิมๆนะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับเป็นพระยุคเก่าโบราณนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย เสียนแหลมสองหน้าครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งจีนนอกนะครับโบราณนะครับยุคสมัยราชวงศ์ถังนะครับ ศิลปะยุคโบราณมากนะครับ เนื้อเก่าสวยเดิมนะครับ เป็นพระกิ่งจีนนอกโบราณครับ ยุคสมัยราชวงศ์ถังนะครับสมัยก่อนนะครับ สวยมากนะครับ มียันต์อักขระด้านหน้าครับลวดลายนะครับ กิ่งจีนโบราณครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อผงใบลานนะครับปี 15นะครับ พิมพ์กีบบัวนะครับพิมพ์นี้นะครับเป็นพระเนื้อผงใบลานยอดนิยมนะครับ เมตตาค้าขายสุดยอดครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เป็นพิมพ์ลูกเหมือนนะครับ เนื้อสวยงามเดิมๆนะครับ หลวงพ่อเงิน ปี 15ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับประสบการณ์สูงครับ เนื้อผงใบลานเก่า ต่อไปก็เป็นเหรียญร5นะครับ เนื้อเงินนะครับ อยู่ในตลับเก่าสวยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเฟื้องนะครับร5ครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื้อเงิน อันละเฟื้องนะครับ หลังจะมีตาแผ่นดินเก่า ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญ เป็นรูปเหมือนท่านนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พร้อมตลับลงยานะครับเก่าๆสวยๆนะครับชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญเฟื้องร5ครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ส่งท้ายรายการด้วยรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ เนื้อผงยานะครับ องค์นี้พิเศษมีลงรักปิดทองเก่า เป็นพระยุคโบราณนะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ ลงรักทองเก่าสวยครับเลี่ยมพร้อมใช้ สุดยอดในด้านโชคลาภนะครับ สวยเดิมนะครับ รูปหล่อ ขนาดคล้องคอนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้ครับท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 213 ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม